สบายดีครับ เข้าสู่ อี พี สองครับ ตอนนี้อยู่ตลาดนัด โคกระบือหนองแกร้อยเอ็ดเฮานะครับ งัวหลายครับมื้อนี้ ย่างยากเดี๋ยวมาอยู่ข้างนอกกัน สวัสดีพ่อเน็ก เอามาเบิ่งงัวสาวหน่อยเฮาบัดนี้
ครับตัวละหมื่นตัวละหมื่นเนี่ยหาตัวครับ
ตัวนี้ ตัวนี้เท่าไหร่นี่
หมื่นเดียวครับ
หมื่นตัวนี้ก็หมื่น
หมื่นครับ หมื่นเราก็สามตัวนี่ก็หมื่นครับ
อืม
หาตัวหาหมื่น
เนี่ย
ครับหนึ่งสองสาม
ตัว
สี่ห้าเนี่ยแหละครับ
ห้าตัวดิตัวละหมื่น
ครับผม
โอ้น้อยๆนี่เดี๋ยวบัด
ตัวน้อยตัวละเก้าพันครับ
มุ่นหน่อยตัวละเก้าพัน
สี่ตัว
อืม ต่อรองได้อีก
ครับผม
อืม เอาไผมักราคาประหยัด
ราคาหน่อยๆราคาตั้งฟาร์มเลยครับผม
มาเอาน้ำพออันนี้เนี่ย เอาฝากเบอร์พอ
อ่าศูนย์แปดหก แปดห้าห้าห้าสามสองแปด
เอามันหมานครับมันหมานครับ
ครับผมครับผมครับผม